สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมรายการ classmetic ที่รักของจิ๋วทุกคน <laughs> รักขนาดนั้นเชียว ช่วงนี้นะคะก็เข้าเดือนเมษาแล้วเนี่ยคาดว่าหลายๆคนนะคะ คงจะร้อนตับแลบกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าอากาศของประเทศไทยคือร้อนมาก ร้อนมากๆๆๆๆๆแต่ว่าวันนี้นะคะจิ๋วก็มีลุคนะคะที่จะเรียกว่าแต่งหน้ารับซัมเมอร์สไตล์สาวคาวาอี้ญี่ปุ่นนะคะ มาแต่งให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ แต่งไม่ยากเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนนะคะเขาก็ออกคอลเลกชันใหม่สำหรับซัมเมอร์นะคะ มาค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียว แต่ว่าอีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่จิ๋วชอบมากเลยนะคะ นั่นก็คือแบรนด์นี้ นี่ค่ะ LANCÔME นะคะ แล้วโดยเฉพาะตัวคุชชั่นของเขานะคะ จิ๋วใช้มาตั้งแต่คุชชั่นตัวแรกนะคะ จนตัวนี้เนี่ยจะบอกว่ามันบางเบาสบายผิว แต่ว่าให้การปกปิดที่ดีมากนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็น LANCÔME Blanc Expert Cushion Compact นะคะ High Coverage เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก แต่ว่าไม่มันเลย เพื่อนๆอาจจะยังไม่เชื่อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจิ๋วว่าตามจิ๋วเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามันเป็นยังไง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ classmetic นะคะ จิ๋วเอาใจสาวๆที่ชอบการแต่งหน้าแบบใสๆเบาๆ สไตล์สาวคาวาอี้ญี่ปุ่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจาก LANCÔME นะคะ ให้เครื่องสำอางเรามาเยอะแยะมากมายก่ายกองเลย โดยเฉพาะตอนนี้นะคะที่กำลังเรียกได้ว่าอยู่ในกระแสเลยเนาะก็เป็นเรื่องของคุชชั่นนะคะ ซึ่ง LANCÔME เนี่ยจิ๋วเคยทำรีวิวของคุชชั่นเข้าไปแล้ว แต่ว่าเป็นสูตรก่อนหน้านี้นะคะ เป็นคอลเลกชันก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้เนี่ยเขามีคอลเลกชันใหม่นะคะ แต่ว่าที่แตกต่างเนี่ยจะบอกว่าเขาเป็น High Coverage นะคะ มีชื่อว่า Blanc Expert Cushion Compact High Coverage ค่ะ ซึ่งสีที่เขามีเนี่ยถ้าจะไม่ผิดนะคะ น่าจะมีประมาณ แปด สีด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นยี่ห้อหรือว่าเป็นแบรนด์ที่ทำคุชชั่นออกมาได้หลากหลายสีมากมายนะคะ สามารถเลือกใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นคนผิวขาว ผิวเหลือง ผิวชมพู หรือแม้แต่ผิวคล้ำนะคะ ก็มีคุชชั่นให้ใช้ แล้วจากที่จิ๋วไปลองคุชชั่นที่ LANCÔME ที่เคาน์เตอร์เขานะคะ จิ๋วรู้สึกว่าเขาปกปิดดีอะแต่ว่าเอาเป็นว่าจะพูดไปก็คงยังไม่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยววันนี้จิ๋วจะทำ how to ให้ดูกันค่ะ เริ่มเลยนะคะจากการที่เราก็จะลงคุชชั่นไปเลย เพราะว่าจิ๋วลงบำรุงมาแล้วนะคะ สีที่จิ๋วใช้เนี่ยก็คือสี โอ ศูนย์ สอง นะคะ เห็นไหมคะว่าตัวข้างในตลับคุชชั่นเขาเนี่ยเขาจะเหมือนเป็นแผ่นตะข่าย เขาจะไม่ได้เป็นฟองน้ำเหมือนที่ผ่านมาหรือว่าเหมือนแบรนด์อื่นนะคะ อันนี้จะเป็นตะข่ายเลย High coverage เราชอบค่ะ เป็นสาวไทยที่ชอบการปกปิดระดับสูงสุด <laughs> ลงเลยค่ะ คือเกลี่ยแป๊บเดียวก็เนียน ถ้าสมมติว่าคนไหนที่แบบไม่ได้มีริ้วรอยอะไรมากมายนะคะ ก็สามารถลงแบบบางๆได้ เท่านั้นก็ถือว่าปกปิดมากเพียงพอแล้ว แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่แบบอ่ะช่วงนี้มีสิวเหมือนจิ๋วนะคะ มีรอยสิวอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะปล่อยให้เขาแห้งแล้วก็เซ็ตตัวลงผิวสักนิดนึงก่อน แล้วค่อยลงทับอีกชั้นได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าจะรู้สึกเหมือนไม่ได้เงาวาวมากเหมือนแบรนด์อื่นหรือว่าเหมือนคุชชั่นของเกาหลีนะคะ ที่เขาจะเน้นความเงาวาว แต่ว่าตัวนี้จิ๋วรู้สึกว่าเหมาะกับประเทศไทย เพราะว่ามันไม่ค่อยเงาไม่ค่อยวาว มันดูชุ่มชื้น มันดูฉ่ำมากกว่าปกติ เพราะปกติเวลาเราทารองพื้นอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าสูตรโดยทั่วไปที่สาวไทยชอบใช้นะคะ ก็จะเป็นเอ่อรองพื้นแบบเนื้อ matte ไม่ก็แบบเนื้อซาตินอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดูแห้งไปนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันปกปิดได้ค่อนข้างดี แต่ว่ามันยังดูชุ่มชื้นอยู่ ไม่ได้ดู matte อะไรขนาดนั้น ในเมื่อเรามีรอยสิวนะคะ เราจะขอลงเพิ่มอีกชั้นหนึ่งชอบอะจิ๋วชอบเวลาที่จิ๋วไปเลือกสีคุชชั่นที่ลังโคมนะคะ มันจะรู้สึกว่ามันจะมีสีที่พอดีกับสีผิวเรา ซึ่งอันเนี้ยเป็นสีที่แบบพอดีมาก แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ทั่วไปถ้าสมมติว่าเป็นของเกาหลีอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เขาก็จะมีแบบเบอร์ยี่สิบเอ็ด เบอร์ยี่สิบสาม ซึ่งจิ๋วก็ยังรู้สึกว่าบางทีมันค่อนข้างขาวไปสำหรับผิวตัวเองอยู่จริงๆไม่ลงแบบไม่ลงคอนซีลเลอร์เลยก็ได้นะ
Tonight, I'm thinking that our future is bright. I'm taking on the stars in the sky and weaving ribbons around your head. I wanna be
โอ้ยรู้สึกหน้าตื่นขึ้นมานะคะ เดี๋ยวขอลงคอนซีลเลอร์ที่สิวก่อนเล็กน้อยนะ ไม่ไหวจริงๆ แต่จริงๆก็คือเขาก็ค่อนข้างปกปิดได้แบบค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ
I wanna be the one for you.
จะบอกว่าซื้อที่กดสิวมาใหม่ คราวนี้ก็เลยลองกด คือกดไม่เป็นไง มันก็เลยเกิดเป็นการอักเสบ เป็นการช้ำขึ้นมาแบบแดงแจ๊ดเลยอะ
Promise to be heavens above.
จากนั้นนะคะ ถ้าทำงานในห้องแอร์อย่างเงี้ยไม่ต้องลงแป้งฝุ่นก็ได้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่มั่นใจ แล้วก็มีผิวที่ค่อนข้างมันนะคะ เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยอาจจะเซตด้วยแป้งฝุ่นอีกสักเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเซตแป้งฝุ่นเนี่ยทาราแดนแดนได้ blush on แบบ cushion มาด้วยค่ะ ไม่แน่นะ ที่เคาน์เตอร์อาจจะหมดก็ได้นะคะ ถ้าไม่รีบไปซื้อ <laughs> จริงๆ เพราะว่าสีนี้นะคะ เป็นสีที่พี่ที่เคาน์เตอร์นะคะ เขาแนะนำมาเลยว่าน่ารักมาก แล้วตอนที่จิ๋วลองนะคะ ก็มันน่ารักไม่ได้ค่ะ ต้องสีนี้ สีที่จิ๋วใช้นะคะ ก็คือ ศูนย์สามสอง Splash Coral ค่ะ นี่ก็จะมาในรูปตลับนะคะ ตัว cushion blush ของเขานะคะ จะไม่มี refill ก็คือซื้อมาก็จะเป็นตลับอย่างนี้เลย หนึ่งอันนะจ๊ะ เราก็จะลงแบบญี่ปุ่นนะคะ แล้วพับก็แบบอันเล็กๆ น่ารัก อ่ะ เราจะลงแบบญี่ปุ่นนะคะ ก็คือจะเหมือนแบบแก้มเมาๆนิดนึง แล้วก็แต้มลงไปที่ด้านข้างนะคะ แต้มบริเวณนี้ อ่า ดีงาม ไม่เหนียวเหนอะหนะ แล้วจิ๋วชอบ blush ของเขาอย่างหนึ่งตรงที่ว่าทุกสีของเขาเนี่ยน่ารักหมดเลย ตอนที่จิ๋วไปญี่ปุ่นนะคะ จะเห็นได้เลยว่าเขานิยมแต่งหน้าแบบนี้กันมากเลยอะ คือแบบแก้มแดงๆ เมาๆ ดูแบบอาโนเนะ ดูแบบคิคุ โอ๊ย น่ารัก แต่ก็น่ารักจริงๆ แทบจะไม่เคยเห็นคนแบบแต่งหน้าปกติกันเลยอะ ไม่เคยเห็นคนปัด blush on ปกติกันเลยอะตอนเนี้ย คือดีอะ ชอบ อยากได้อีก อยากได้อีกหลายๆสี กะว่าจะไปตำให้หมดเลยเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะก็เซตกันด้วยแป้งฝุ่นค่ะ ซึ่งแป้งฝุ่นที่จิ๋วใช้นะคะ ก็เป็นของลังโคมเหมือนกัน ตัวนี้นะคะก็จะเอาไว้เซตเวลาที่แบบออกไปข้างนอกอะไรอย่างงี้เนาะ สำหรับคนที่หน้ามันง่ายนะคะ อย่างที่จิ๋วบอกไป ก็จะใช้เป็นเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ ตัวนี้เป็นแป้ง Absolute ของลังโคมค่ะ นุ่ม แล้วจากการที่จิ๋วเห็นนะคะ คือผู้หญิงญี่ปุ่นเขาแทบจะแบบไม่ shading อะไรเลยอะไม่ shading จมูก ไม่ shading กรอบหน้า คือไม่เลยอะหน้าแบบขาวๆ แต่เขาดูเด็กนะ การที่ไม่ shading เงี้ย มันก็ทำให้เขาดูเด็กไปอีกแบบนึงนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ <laughs> จะไม่ shading ไหวไหม อ่ะ ลงแป้งฝุ่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเขียนคิ้วกันเลย ตัวคิ้ว อันนี้ไม่ได้อวยนะ สำหรับตัวคิ้วนะคะ ที่จิ๋วใช้เนี่ยจะเป็นแบบเจลของลังโคมนะคะ แต่ว่าตอนแรกอะคิดว่ามันจะต้องเป็นเจลแบบค่อนข้างแห้งนิดหน่อย แล้วก็น่าจะเขียนยากๆเหมือนที่เราเคยเขียนมา แต่ว่าเจลของเขาจะค่อนข้างนุ่ม แล้วก็ลื่นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นลังโคม Cecil Gel Waterproof Eyebrow Gel Cream ค่ะ สีที่จิ๋วใช้นะคะ ก็จะเป็นสีเบอร์ ศูนย์สี่ คือดี จะบอกว่าดีจริงๆ มันเขียนนุ่มมาก แตะแบบนิดเดียวแล้วเขียนได้เลยนะคะ ก็ใช้พู่กันในการวาดคิ้วนะจ๊ะ ขออนุญาตถือกระจกแล้วกันเนาะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็แตะ สไตล์การเขียนคิ้วของสาวญี่ปุ่นเนี่ยอย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็เคยแต่งกันให้ดูในลุคของโมริไปแล้วเนี่ย ก็คือเขาจะเขียนตามรูปคิ้วกันไปเลย แต่ว่าวันนี้เพื่อให้มันแบบดูใสดูเด็กแล้วเพื่อนๆแต่งตามกันได้ไม่ยากนะคะ จิ๋วก็จะขอเขียนคิ้วแบบตรง แต่ว่าไม่ค่อยหนามากแล้วกันเนาะ เริ่มจากกลางคิ้วนะคะ แล้วก็ลากหางลงมา แบบตรงๆ ลากหางไปด้านหลัง เห็นไหมว่าสีมันจะค่อยๆมา แต่ว่ามันนุ่มอ่ะ มันไม่เป็นก้อนเลย แล้วก็ที่เหลือนะคะ จากปลายพู่กันเงี้ย แล้วก็เกลี่ยมาด้านหน้า แล้วก็จะได้คิ้วที่ค่อนข้างธรรมชาติ สวยไหม เนื้อครีมเขาดีอ่ะ พูดดูอวยๆเนาะ พอได้เครื่องสำอางฟรี แต่จริงๆ แต่ของเขาดีจริง ถ้าสมมติว่าใครอยากลองเงี้ย จิว่าไปลองที่เคาน์เตอร์อะ คือครบเลยอะ แล้วคุณจะรู้ว่าที่ฉันพูดนั้นมันเรื่องจริงเนอะ เหมือนกันนะคะ เริ่มจากกลางคิ้ว แล้วลากออกมา คิ้วเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาลงอายแชโดว์กันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ จิวมีอายแชโดว์ palette จาก LANCÔME นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ ดี ศูนย์ หนึ่ง สาม นะคะ นี่เป็นเบอร์ ดี ศูนย์ หนึ่ง สาม LANCÔME Hypnose Palette Eyeshadow นะคะ มีหน้าตาเป็นอย่างนี้ เปิดออกมานะคะ สีที่ได้มาก็คือจะเป็น พาสเทล ฟ้าม่วง ชมพู หวานหวานใสๆ เข้ากับชุดในวันนี้มากค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะที่จิ๋วได้มาเนี่ยก็คือ LANCÔME My Parisien Pastel ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบคอลเลกชันของปารีสเขานะคะ LANCÔME Parisien คือน่ารักมาก เปิดให้ดู <laughs> น่ารักได้อีก คือแต่ละอันนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนไฮไลท์ จะให้คำว่าไฮไลท์ดีกว่า มันจะเป็นเหมือนไฮไลท์ที่ออกเป็นสีแบบจางๆนะคะ สามารถใช้เป็นอายแชโดว์ได้ก็คืออันนี้เริ่มจากสีเบอร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จากสีเบอร์หนึ่ง เบอร์ถึงเบอร์สาม แล้วก็เบอร์เจ็ดถึงเบอร์เก้าเนี่ยสามารถใช้เป็นอายแชโดว์ได้นะคะ เขามีบอกอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็เวลาปัดรวมทั้งหมดหรือว่าจะแยกกันปัดแค่สามสีบนเนี่ยก็สามารถทำเป็นไฮไลท์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการแต่งตาวันนี้แล้วก็แต่งหน้าวันนี้เราจะใช้สอง palette นี้ค่ะ เริ่มจากขั้นแรกนะคะ ก็คือจะขอลงสีเบอร์หกนะคะ เบอร์นี้ เบอร์นี้นะคะ ลงที่ขอบตาด้านล่างนะจ๊ะ ลงขอบตาด้านล่างก่อนเพราะว่าสีฟ้าเอาไว้ลงทีหลังขออนุญาตยกกระจกขึ้นมา เราก็ลงไปที่ขอบตาด้านล่างเลยค่ะ เอาจริงๆนะ ถือว่าเขาก็เป็นอายแชโดว์ได้ทุกสีแหละ ก็สดหรือแบบ ก็แบบเหลือบๆ น่ารักดี หวาน หวานมาก มันจะเป็นเหมือนการตัดขอบตรง เอ่อ blush on ของเรานะคะ ให้มัน มันมาเชื่อมกับขอบตา ต่อมานะคะ เราก็จะใช้สีฟ้าตัวนี้ ลงให้ทั่วเปลือกตานะคะ แต่จะเว้นด้านบนไว้ บางทีเราแต่งหน้าแบบสีธรรมดาธรรมดาสีน้ำตาลอะไรเงี้ยอาจจะเบื่อแล้วเนาะ เราลองมาเล่นสีพาสเทลเล่นแบบสีเหลือบๆดูบ้าง เข้ากระดูกเบ้าตาเลยอะจากนั้นค่ะเราก็ใช้สีนี้นะคะ ตัวนี้สีนี้มันจะออกแบบเหลือบๆม่วงๆ เราจะเอาไว้ทาเชื่อมกับสีฟ้าขึ้นไปด้านบนค่ะ ก็เริ่มจากที่เบ้าตาแล้วก็ขึ้นไปนิดหน่อย จากนั้นค่ะ เราก็จะใช้สีนะคะ สีน้ำตาล ลงที่หางตาค่ะ เน้นนิดนึง ลงให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ยกขึ้นมาหน่อย จากนั้นค่ะ หัวตาเรานะคะ เราจะใช้สีเหลือง ตัวนี้ เราจะลงที่หัวตาของเรานะคะ ทาอายแชโดว์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจิ๋วขอเว้นเวลาติดสติกเกอร์ตาสองชั้นก่อนนะคะ ติดตาสองชั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเอ่อ ยังไงต่อดี ขอวาดอายไลเนอร์ก่อนเลยละกันนะ วันนี้นะคะเราจะไม่ได้เขียนอายไลเนอร์ให้มันเป็น wing อะไรมากมายนะคะ เราจะเน้นความกลมโตของตาเท่านั้น ให้เน้นตรงช่วงหางนะคะ หางตาเนี่ย ให้เส้นใหญ่ขึ้นมาหน่อย ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็หนีบขนตา ดัดขนตากัน แล้วก็ปัดมาสคาร่ากันเลยค่ะ มาสคาร่าที่จิ๋วใช้ในวันนี้นะคะ ก็เป็น Hypnose Doll Eyes นะคะ Waterproof Mascara ของ LANCÔME ค่ะ มีลักษณะเป็นแปรงแบบนี้ตะเดน ดีอ่ะ ดีอีกแล้ว <laughs> คือถ้าอันไหนมันดีเนี่ย ก็ เวลาที่จิ๋วใช้อะไรแล้วมันดีเนี่ย เวลาจิ๋วพูดออกมา มันจะเหมือนอวย มันจะเหมือนแบบขายของอะ แต่ความจริงคือมันดีจริงๆ ก็เลยอยากให้ได้ลองแล้วแบบรู้สึกเหมือนกันอะ เราก็เลยพูดเยอะนิดนึงนะคะ อันนี้คือมันดีตรงที่ว่าเวลาเราปัดซ้ำอะ มันไม่ทำให้ขนตา มันหนักแล้วมันก็ตกลงมา แต่มันคือแบบเซ็ตตัวขึ้นอยู่เลย คือถ้าเป็นคนขนตาเยอะกว่านี้นะ จะปัดแค่มาสคาร่าแล้วไม่ติดขนตาปลอมเลย แต่คือเป็นคนขนตาแบบนับนับเส้นได้อะ แต่มันก็ปัดขึ้นนะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตติดขนตาก่อน ขนตาที่เพื่อนๆเอามาติดนะคะ ก็สามารถเลือกแบบบางๆได้เลย คือติดแค่ให้พอมีเฉยๆ ไม่ได้แบบว่าฟุ้งฟิ้งอะไรมากมายนะคะ ใสๆตาสีฟ้า จริงๆที่จิ๋วไม่ทาตาให้มันแบบฟ้ามากเนี่ย ด้วยความที่แบบว่าเล็บเราก็ฟ้าแล้ว เห็นไหมคะ เล็บเราก็ฟ้าแล้ว เดี๋ยวมันจะกลายเป็นนกแก้ว แต่ถ้าให้มันฟ้าแบบฟ้าๆอมเทานิดนึง จิ๋วว่ามันดูสวยกว่า มันแบบยังสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันอยู่ จะไม่แบบแฟชั่นมากนะคะ ปัดขนตาล่างนิดนึง ด้วยความที่แบบหัวแปรงเขาตรงปลายอ่ะจะค่อนข้างเล็กอ่ะ จิ๋วเลยรู้สึกว่ามันดีต่อการปัดขนตาล่าง ก่อนปัดขนตาล่างนะคะ ก็เอาส่วนเกินออกไปหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวขนตาล่างเป็นก้อน ยิ่งมีน้อยๆอยู่ด้วย บางทีก็คิดนะว่าถ้ามีน้อยขนาดนี้จะมีทำไมเนี่ย <laughs> โอ๊ย คือเนี่ยคือแบบช่วยได้สุดๆแล้วนะคะ คือถ้าปกติคือแบบอย่าได้เห็นว่ามันงอกออกมาเลย <laughs> เรามาติดขนตาล่างดีกว่า สาวญี่ปุ่นเขาจะแบบว่าไม่ได้แต่งหน้าเยอะมาก แต่ว่าเขาจะเน้นที่แบบขนตาแก้มอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะเน้นมากนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอติดขนตาเสร็จเราก็จะใช้มาสคาร่าปัดขนตาอีกรอบนึง เอาแบบให้ขนตาล่างปังแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ค่ะ ตอนนี้นะคะจิ๋วก็เขียนขอบตาล่างนะคะ เขียนข้างในเนี่ยเพื่อให้มันเชื่อมกันกับขนตาจะได้ไม่ดูแบบไม่ดูหลอกนะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยจิ๋วก็ปัดมาสคาร่าที่ขนตาล่างเพิ่มด้วย จะได้ดูแบบว่าเป็นลูกครึ่งทั้งญี่ปุ่นและฝรั่งเหรอ ใครบอกแก เบ้าหน้าไม่ได้มีความเป็นฝรั่งเลยแล้วก็เชื่อมกับอายไลเนอร์ด้านหลังนะคะ นี่ได้ละ แล้วก็ปัดขนตาล่างอีกสักเล็กน้อยมาต่อกันอีกนิดค่ะ ตรงที่ว่าด้วยความที่อย่างที่จะบอกไปนะคะ ว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีแห่งการแต่งหน้าแบบฉ่ำโชว์ผิว แต่ว่าเราไม่ต้องการโชว์ผิวจริงๆ เราต้องการโชว์ผิวให้ดูเหมือนว่าเราไม่ค่อยได้แต่งอะไร <laughs> เพราะฉะนั้นจิ๋วก็จะไฮไลท์นะคะ ด้วยการปัดตัวนี้แหละ แต่วนแบบวนทุกสีอย่างนี้เลย หรือว่าเวลาที่เพื่อนๆปัดอาจจะเลือกเฉพาะสีบนก็ได้ สามสีบนก็ได้นะคะ แล้วแต่ปัดเฉพาะสีบนเนี่ย ยังไงเรื่องมาก จากนั้นค่ะ คอยดูความแตกต่างนะคะ เอ๊ะ เป็นไง จากนั้นค่ะ ใช้สีเหลือง สีเหลืองอันนี้เบอร์เจ็ดนะคะ ใช้สีเหลืองเบอร์เจ็ด นี้ คาง อย่างที่บอกไปว่าวันนี้เราจะไม่ shading เลย แล้วก็สำหรับคนที่อยากให้หน้าผากนะคะ ดูโหนกนูนดูมีเหม่งขึ้นมาเนี่ย ก็สามารถปัดหกสีข้างบนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ย ตรงช่วงหน้าผากได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจิ๋วว่าจิ๋วพอแล้ว <laughs> ปัดแบบบางๆเนี่ยโอเค แต่มากกว่านี้คือไม่ไหวแล้ว ไม่อยาก ไม่อยากโหนกขนาดนั้นนะคะ จากนั้นค่ะ สิ่งสุดท้ายที่เราจะต้องทำนั่นก็คือการทาลิปสติก ลิปสติกที่จะใช้ในวันนี้นะคะ ก็เป็น LANCÔME Le Absolu Velour นะคะ เขาบอกว่าเป็นลิปกลอส แต่ว่าเป็นลิปกลอสที่ค่อนข้างมีสีอะ สีแบบชัดเจนด้วย เบอร์สามหกสองค่ะ เดี๋ยวให้ดูบนมือก่อน คือเนื้อของเขาจะไม่ค่อยกลอส แต่ว่าเวลาลงปากไป เหมือนว่ามันจะ matte ใช่ไหม แต่มันไม่ matte เลย มันกำลังนุ่ม เหมือนเนื้อกำมะหยี่ จิ๋วก็จะทาในส่วนที่เป็นรูปหัวใจก่อน อย่างนี้นะคะ จากนั้นอีกนิดนึงเราก็ใช้พัฟนะคะ จากตัวคุชชั่นเนี่ยมาตบปาก ไม่ใช่อย่างนั้น ก็เมมนิดนึงนะคะ เก็บขอบปากให้เบลอค่ะ อ่า เท่านี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปากนะคะ วันนี้จิ๋วเนี่ยจะไม่ได้ทาเต็มปากด้วยกันนะคะ แล้วก็จะทาแค่ตรงกลาง หรือว่าจะทาเต็มก็ได้ แล้วเราค่อยใช้พัฟจากคุชชั่นนะคะ มาตบๆให้มันเบลอ เพราะว่าการที่แบบเบลอขอบปากอ่ะ มันจะดูเหมือนว่าเราไม่ได้จงใจทาลิปสติก แต่ว่ามันเป็นสีของปากเราอย่างนั้นเอง <laughs> ติงตองมากเลย เอาเป็นว่าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า total look ออกมาเนี่ย แต่งตัวแต่งหน้าแต่งผมแบบเสร็จเรียบร้อยแบบเซ็ตดีๆแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับลุคคาวาอี้ญี่ปุ่นให้เพื่อนๆนะคะ ได้แต่งหน้าต้อนรับซัมเมอร์กันนะคะ รู้อยู่แหละว่ามันค่อนข้างร้อนอะเนาะแต่ว่าการที่จะทำให้เราใจเย็นได้เราก็ต้องมีการแต่งหน้ามีการลองเครื่องสำอางใหม่บ้างอะไรอย่างนี้บ้างนะคะ ก็จะทำให้สาวๆเนี่ยได้มีความสุขกันค่ะ ท้ายที่สุดนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเครื่องสำอางจากลังโคมด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นสปอนเซอร์ให้เราเนี่ยได้ใช้เครื่องสำอางทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นคุชชั่น เป็นแป้งเป็นลิปนะคะ แต่อย่างที่จิวบอกไปค่ะจิวค่อนข้างชอบลังโคมนะคะ หลายผลิตภัณฑ์เลยด้วยกัน แต่ว่าที่ชอบมากที่สุดนะคะ ก็คือตัวคุชชั่นตัวใหม่ของเขานะคะ เพราะว่าเขาเป็น High Coverage แล้วก็มี เอส พี เอฟ สูงถึง ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลอง ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะคะ แล้วก็คิดว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่มีสีเรา มันอาจจะไม่มีสีเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ ไปลองที่เคาน์เตอร์ลังโคมนะคะ จิวเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะถูกใจเหมือนจิ๋วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จิ๋วก็ต้องลาไปก่อนแล้ว ใครที่ยังไม่กด subscribe นะคะ ฝากด้วยนะจ๊ะ เพราะว่ามันจะเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็ทีมงานทุกๆคนค่ะ ไปก่อนนะจ๊ะ พบกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Sugar.